นาด้วยทุกประการด้วยเถิด พระพุทธเจ้าขอ โอมมีมะโอมามะมาภูตวีมามะมามานะโมพุทธายะนะมะพะทะสะภะกะสะมะอะอุ เมตตาราโภ นิโสยะมะพะพุทธนะโมพุทธายะมะอะอุนะโมโพภะพุทโธนะหังพุทโธนะชาลิติมะปตาสัมมาสัมปโต มหาสัมปทะชัยยะชัยมังคลังภวสัพพทามหาสติติเวธัมมสังฆาปรปตาปเจกรัญจหันตาเตชนะปรังตุสีเพ่งเพ่งพาพา หาหาลือลือ
ยูทูบครบอันพูดหรอปะ
จังไดก็ได้งวดนี้มื้อนี้จังไดก็รวยผู้ใด
เดี๋ยวสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมเนาะสวัสดีพี่น้องFC ช่องอ.โก้นะครับเนาะสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวพามาเมือง วันนี้อจัดพิธีบวงสรวงนะครับผมแล้วก็ แล้ววันนี้พร้อมปล่อยฮานอยเนาะแล้วก็ รัฐบาลไทยนะครับผม วันที่30 ธันวาคม นะครับ วันนี้มีแนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ฮานอยเนาะแล้วก็บวงสรวงครับผม วันนี้ก็เริ่มไปที่บวงสรวงนะครับผมเนาะใครแล้วแล้วครับผม เดี๋ยวพี่น้องรอสักครู่นะครับผม ตอนนี้กำลังยูทูบขอปูอยู่นะครับสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับผม
เทียนให้ติดในจานโก้
จะได้เปิดแม่ธรณีเด้อ ให้แจกมะพร้าว
แบม ผู้ใดก็ได้ ผู้หนึ่ง
แค่5 บาท
ยืนอยู่มุมนี่เวลาเพิ่นบอกว่าทุบได้ก็ทุบ
แม่ธรณีเจ้าขา อยู่แล้วหรือยังเจ้าขา สังขาตังโลกังกวิทูอยู่แล้วเจ้าค่ะแม่ธรณีมาเปิดณสถานที่แห่งนี้ให้เป็นผู้ ให้มีความเจริญตั้งแต่วันนี้เวลานี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ อยู่แล้วเจ้าค่ะ อธิษฐานทุบให้แตกเด้อล้างแม่ธรณีน้ำอันเป็นมหามงคลบารมีนี้ ล้างแม่ธรณีให้เจริญรุ่งเรืองเปิดทรัพย์เปิดสินเปิดแก้วแหวนเงินทองณสถานที่นี้ให้ศักดิ์สิทธิ์ให้มหิทธิฤทธิ์ด้วยบารมีแม่ธรณีด้วยเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ
พระธรณี นารีศรีกัลยา พระมารดาทเกศางาม ยามยงพมนจันทรางามทรงงามโสภาทรงอาริยาผุดพอง เทวีแม่ธรณี เทวีศรีกัลยา ทรงเมตตา นารางาม ทรงนามพระธรณีพื้นปกศักดิ์พระธรณีคุ้มครอง ต้องสลวยมีหน่วยนาดนำ คำชูบูชาศาสนาแห่งองค์สัมมาพิมานไพรูธรณีนี้มีเป็นพยาน ตัสสะเกสีสาโต โสตังปวัตตันติแม่ธรณีลูกมีบูชา ยอกราบวันทา บูชาคุณ องค์เทวีพระธรณียอกราบวันทา บูชาบูชาเทิดคุณ องค์เทวีแม่ธรณีจงกระเสมสาร ทรงสารานยิ่งยศยอคุณบารมีที่คุณหนุนทรงให้เจริญกราบขอกราบวันทากราบขอกราบบูชากราบขอกราบบูชาสิ่งนั้นมีค่าให้เจริญ
53เด้อพี่น้องเลขปู่องค์ดำเด้อ53
กินท่าไหนก็สุดดรีม
53เด้อค่ะเด้อ
อร่อยสุด
เลขปู่องค์ดำ53เด้อจ้า งวดที่แล้วให้57ปู่องค์ดำให้53ค่ะ
บ่หันเลขร่วงมากเลยบ่หัน
ฮะ
เลขร่วง
ที่ใส่
แบ่งร้อย
ลอตเตอรี่บ่
โปรตีนโกโนล่าอร่อยกรอบมีโปรตีนวิตามิน
ร่วงแม่นสิแม่น ร่วงจากกระเป๋าเจหรือจังไดก็บ่รู้
9 ชนิดและแร่ธาตุให้คุณเอาไปใช้ชีวิตได้เต็มที่
บ่แม่น ไอ้นั่นบ่ 53 53ค่ะพี่น้อง53ล่างค่ะพี่น้อง53ล่างเด้อค่ะเด้อ เลขปู่องค์ดำให้53แบ่งร้อยเฮียลงมาข้างล่างเป็นเลข53
ทีพระพรบวรดีเลกอเนกเตโส
โบ งึด อะไรจะขนาดนั้น จะ 53ตัวนี้เด็ดได้เด็ด คือเป็นเลข55คือเป็น 55
เวสสุวรรณโนชัยมังคละมหาสิริมังคะเล
ไปเห็น 53ผู้เจ้าเห็นหยัง 55ไปเห็น53พี่น้อง
สาเทพพร้อมอาคมเป็นบรมกุมพันกาเขาอยู่ทาสันบอน
เปิดตาแล้วเปิดตาแล้ว รับไอ้รับเศษไอ้น้ำมะพร้าวตาผู้เวทขอบารมีเกิดให้เปิดเห็นตัวเลข
เขาอยู่คนทอนอีสานราชธานีเป็นเขาเน่าอยู่ที่อุดร
ก็เลยเห็นอยู่เลขเห็นอยู่ปู่องค์ดำ 53แต่ว่า
ผ่อนกวงขวงเขตเมืองสวรรค์สันฟ้า
เน้นล่าง ค่ะ สั้นพี่น้องสั้นข่อยเมื่อยแห้งข่อยสั้น
จาตุมหาราชิกาบอนทิพทอง เป็นองค์จอมเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่อันมีท้าวเวสสุวรรณเป็นใจเขา
ปู่องค์ดำเด้อจ้าบ่แม่นปู่เวทปู่เวทเอาน้ำถูก นั่นถูกเพิ่นน่ะ ถูก
ผู้ขาไหวนอใส่เก่าลิงลำผู้บำเพ็ญทำเพียรสร้างของเขาบารมี
ไปเบิ่งก็ได้ค่ะอยู่ข้อเพิ่นข้อทึ่งเพิ่น โอ้เล
ได้เป็นสีสีมัน
เปิดน้ำถวายไหมเก็ตดู
ขทูป
เมืองสวรรค์คุ้มควงขาจักย่อมาลา
เลขทูปเป็น 909
ปูนาคด้วยปูนาคด้วย
ดวงอันประเสริ
แม่ธรณีด้วยไม่เปิดน้ำเลย
ฐ ผู้เขียนพร้อมลำเลิกเจ้า เราจะแหงแต่งไม้ออก ขันแปดย่อใส่เก่าขันหาเท่าวางเสียนเวียนขาบ เชิญลงภาพของขี่หายกำผู้สิง ย่อผู้อันลำยิงมาบักเขียวยิงเกิดจริงเพียพอ ประกาศด้วยนอ
งวดที่แล้วเพิ่นให้57งวดนี้
ง อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโณ มะระณังสุขัง อะหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโณ จาตุมหาราชิกา ยักขพันตา ภัททภูริโต เวสสะภุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโณ นะโมพุทธายะ
เลขปู่องค์ดำ53เด้อพี่น้องเด้องวดที่แล้วปู่ให้57ค่ะ งวดที่แล้วปู่องค์ดำให้57ค่ะ แต่งวดนี้ปู่ให้53เนาะค่ะเนาะเจตูล่ำขอเพิ่นเมื่อกี้นี่เพิ่นให้53เนาะค่ะ ขอเฉพาะปู่องค์ดำไม่ได้ขอปู่เวทนะคะ แต่ว่าเลขธูปปู่เวทรู้สึกว่าจะเป็น909ค่ะ เลขธูปได้909
ว่า
จะแล้วแล้วมาแล้วบ่
โม ไสมโน นอบน้อม ทางธรรมผู้เวนจาตุ โลกบาล อยู่พ้นทอนอีสานทิพย์วิมานจาตุม มหาราชิกายมราชาโน ดอกไม้หอมเกขายพร้อมทัน สักการะธรรมนำทางอุเบกขา ยื่นมาลายอถวย ด้วยศรัทธา พญาเวสสุวรรณกุมพันตนกาแก่ง ขอยอดธรรมส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำทาง ขอยอดธรรมส่องแจ้งหูแห่งบุญดอกน้ำ
เจ้าภาพผูกผ้าแดงเด้อ
บุญ
ถ้าพร้อม
พลา
ถวายปู่ได้เด้อ
ดาตกแต่ง แปลงเก
ท่านใดอยากมาถวายผ้าแดงปู่ก็อธิษฐานพร้อมกันเด้อเบิกทรัพย์
ขอให้ยังกระหม่อม น้อมบูชา ตามข้าสมมาพร้อมมาลาธูปเทียน เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธาโย ยิง เวียนบวงสรวงครบมือถือฤทธาโย ยิง ขอสรรพสิ่งข้าดีล้วนว่าเป็นสี อยู่สุขีเนายังเย็นสุข นำปุ่มเก่าเนื้อเทียนต่างเทียนทอง น้อมกายวดีพลามีนำหมู่ซอย พวงฝูงข้าใหญ่น้อยใจที่คอยสักการะ ธรรมจตุโลกาบารมีคุ้มเรือง
ปู่เวทมาแล้วค่ะพี่น้อง ปู่เวทมาแล้วค่ะพี่น้อง ปู่เวทมาแล้วเด้อพี่น้อง สาธุ สาธุ ปู่เวทมาแล้วค่ะพี่น้องคะ ปู่เวทมาแล้วค่ะ นิมนต์จ้าปู่นิมนต์หลวงข้างรถเพิ่นนี่ค่ะปู่นิมนต์จ้านิมนต์จ้า นิมนต์นิมนต์เข้ามาพี่ปู่นิมนต์นิมนต์ นิมนต์นิมนต์ปู่นิมนต์
โอเวสะพุทธะอรหังพุทโธนะโมพุทธายะนะเปิดเงินโมเปิดทอง นะเปิดเข้าของหลังไหลมาด้วยเถิด ปู่เจ้าขา
บ่มีมาโปรดมาผายบ่เนาะ เนี่ยคือให้เพิ่นไปไว้แต่ เอาสิถามเอาเลข
สาธุสาธุ สาธุเด้อปู่เอ้ย ความรวยของเราจะมาแล้ว
ปีใหม่โซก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 
โซกแล้วโซกแล้ว คนหัวลุก คนหัวลุก
บอกแล้วว่าไปส่งไปเลยเอาพี่ตะโกเขามา ปีใหม่ให้มีแต่โชคแต่ลาภ
น้องพลอยปิดไว้ก็ได้ค่ะลูก
เดี๋ยวบ่เฮียก็บ่เฮีย
หนูอิ่มยังคะอันนี้ช้อนใคร อันนี้ช้อนใคร
ลูกบ่ถึงดอกเด้อแอวปูเอ้ยลูกถึงแล้วแค่ไม่เท่านี่ล่ะ เอาหม่องมันถึงนี่ล่ะเนาะปูเนาะ ไปก็รวยดอกเนาะ รวยๆเด้อปูเด้อให้ลูกให้เต้ารวยๆลำๆรวยๆครอบครัวอยู่ดีมีแห้งอยู่เย็นเป็นสุขความทุกข์อย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มี ปัดเป่าสิ่งบ่ดีหนีจากครอบครัว แต่ทองเข้ามา เข้ามาในครอบครัวของลูกของหลาน
สาธุปู่เอ้ยหมานหมานหมาน
เบิ่งบ่ละเลขธูปเพิ่นน่ะเลขธูปบ่สนใจเลขธูปแต่เก่าเลขธูปแตกนะบ่สิบอกให้นะบ่พากันสนใจอ่ะ
64นี่ละ64นี่ละ
บ่พากันสนใจเลขธูปนะ
อ่ะครับผมก็
909
โอเคนะครับเนาะเดี๋ยวมื้อนี้อจะให้
909
รัฐบาลไทยนะครับ แล้วก็ฮานอยเนาะ รัฐบาลไทยก็64นะครับผมแล้วก็83นะครับ ก็มีแค่2เม็ดเนาะนะครับผมสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับ64แล้วก็83มีแค่เลย2ตัวนะครับผมเนาะอ่ะนะครับ สำหรับรัฐบาลไทย นะครับผม ส่วนฮานอยนะครับฮานอย ฮานอยฮานอย ฮานอย ฮานอยเดี๋ยว ฮานอยเดี๋ยวออกให้ที่หลังนะครับเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผม พอดีมันยากบวงสรวงอยู่เนาะนะครับแล้วก็ รัฐบาลไทยก็ รอแป๊บนึงนะครับรัฐบาลไทยของโอเคเนาะ64แล้วก็
ใครอยากมั่งอยากมีมาลำถวายเลย
83 นะครับ ฮานอยเดี๋ยวฮานอยรอก่อนนะครับเนาะ เอาไทยก่อนแล้วกันนะครับผม รัฐบาลไทย64นะครับเม็ดเดียว64เนาะ แล้วก็83นะครับ มีแค่เลยสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับเน้นเลย64เลยเม็ดเดียว นะครับ
อ๋อผู้ใดอยาก
เน้น64เด่น64แล้วก็38เนาะเด่น64รอง38 83นะครับ
ปวดแข้งปวดขาก็เศร้าได้เด้อเด้อมาเด้อมาเด้อ
ก็ประมาณนี้นะครับผมเนาะ
โชคดีไหมโชคโชคโชค
นะครับ
มื้อนี้มาให้เจ๊ตู่พารวยเฮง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 แตกสามตัว ก็ได้ขายหน้า ซื้อหน้าตัว โอ้สอบแล้วกับพ่อเพื่อนอยาก เอาของดีก่อนนะเนี่ย สามตัวเอาของดีเพิ่นแต่เพิ่นสิเมียผู้เพิ่นสิเมีย รับมาโซ่ก่อนนี่ปีใหม่แล้วให้สนุกสนานแล้ว เอามาเอาเด้อมาเอาเด้อ เอาลูกมาเอาตาโบมาด้วย ไปคือเก่าคือเก่า
ว่าโชคดี ทางมั่งไม่ประกาศของเฮา ครับ นี่เรารวยนะครับเด้อสุขภาพแข็งแรงครับผมแข็งแรงรวยครับ
อะไรแม่แรง เอาให้เพิ่นหมดทุกคนหมดเด้อ
แข็งแรงระดับรวยนะครับเนาะ
ขาขอบจักรวาลเด้อ
ผู้ใดปวดขาเขามาฟาดเด้อ เศร้าปวดขา
ไม่เรียบร้อยก็เลยไม่เท่าไหร่ ไม่บ่เป็นหยังเด้อแล้วแล้วแม่พี่ทิ้งแม่
ถือสาธุลูกหลาน กำมันหมดแล้ว เลยออกมาแล้วกำมันหมด
บ่มาไปเฮ็ดหยัง
เขาอยากได้
คือว่าบ่อยากมาบ่ได้
เขาเฮ็ดกับเขาอยู่ในครัวเขาอยากได้ เขาจ้างเขาเฮ็ดกับเขาอยู่ในครัวเขาก็อยากได้คือกัน
เพราะผู้มารวมงานหลายเด้ หายหาย
เขาอยากได้
ไม่ใช่หมูกับมาบ่ได้เข้าไปในครัวอย่าไม่ใช่หมูจะ
เดี๋ยว เอาแบบนี้ดีกว่าครับผมส่วนเรื่อง ฮานอยเดี๋ยว เอาไว้ที่หลังแล้วกันนะครับ เดี๋ยวออเฮ็ดให้เนาะช่วงบ่ายนะครับผม ตอนนี้มันกะบ่ค่อยสะดวกนะครับ เอาเป็นช่วงบ่ายเนาะสำหรับฮานอยนะครับผม ส่วนไทยกะให้แล้วเนาะครับผมไทยกะ64แล้วก็83นะครับแค่นี้เลยเนาะ นะครับผม
เลขทูป46
เลขถูก64บ่
ไปอธิษฐานมาขันไม่สิออกตัวได้ไงก่อนรถ
เอา64อาจารย์นะมื้อนี้
สามอาจารย์สี่อาจารย์มันออกตัวเดียวกัน
เอา64มื้อนี้เลยมาเดี๋ยว64มื้อนี้
จักหนารถ
64 64 64 มื้อ 64 64 46 เลยมื้อนี้ ครับผมเนาะ เอา 64 46 มื้อนี้ครับผม มันมานะครับเด้อ
64 จริงๆ บางเรื่องแหม่
64 46 เม็ดเดียว ครับผมเนาะ มักจัดนะครับ 64 ตัวเดียวนะครับ กลับด้วย 6446 เอา 64 กับอย่าลืม 46 ด้วยแล้วกันนะครับผมเนาะ สำหรับรัฐบาลไทยนะครับ ส่วนฮานอย เดี๋ยวรอชมไปแล้วกันนะครับเนาะ ฮานอยเอาไปช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวทำคลิปให้เนาะนะครับผม คลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีไม่ใช่แล้วกันสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ อ๋อว่าสิไล่ฮานอยกะบ่คือแล้วล่ะนะครับ มันอยู่ในเครื่องอีกเครื่องหนึ่งนะครับเนาะ ตอนนี้มันบ่สะดวกนะครับ เดี๋ยวช่วงบ่ายเดี๋ยวลงฮานอยให้นะครับผม ส่วนมื้อนี้กะเอาไทยก่อนเนาะนะครับ ขอให้มันมาๆ นะครับเด้อ ครับผมครับ ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ ครับผม